สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านไม้แดงนะครับ มาดูคันใหม่ครับ โอ้นี่วันหวยออกด้วยนะครับ อ่าคอหวยว่าไป โอ้มาคู่กับโดรนครับ ครับขออนุญาตถ่ายทำด้วยนะครับ <laughs> โอ้ยมาคู่กับโดรนครับท่านผู้ชม อืม อ่ะมาดูคันนี้ก่อนครับ มาดูเจ้าเดก้าก่อนครับอู่สงวนศักดิ์นะครับนี่ ว่าสวยแค่ไหนจัดจ้านแค่ไหนโอ้โหเคลือบเงา ช่วงล่าง อู่สงวนศักดิ์ มาถึงเมื่อคืนนะครับรถสไลด์ วันนี้ก็ ไหว้แม่ย่านางครับนี่ เขาไหว้เสร็จแล้ว คันนี้ก็ เดก้าครับอิสุเดก้าร้อยเก้าห้านะครับ จัดมาอู่สงวนศักดิ์ก็อยู่ที่ราคา เก้าแสนสี่นะครับ เก้าแสนสี่นะครับ คันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าสวยแค่ไหนโอ้ช่วงล่างครับเคลือบเงาแบบ โอ้โหเยิ้มเลย หนาหนา เคลือบได้หนามากครับ กันสนิมได้ดี โอ้เคลือบหนามากเลยครับ อ่ะดู โอ้นี่ ดูเอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูบั้นท้ายหน่อย โอ้เป็นบังฝุ่นแยกนะครับ บังฝุ่นแยก ไม่ใช่เต็มใบนะครับแยกนะครับ อืมหูช้างสอง หูช้างคู่นะครับ หูช้างคู่ แกนใหญ่ เพลาใหญ่ ชุดดัมน่าจะ ถอดประกอบได้นะครับ ชุดดัม อ่ะเสียกล้องยกดัมเลยครับ
เป็นวายเป็นเรือ
ทีมงานเสียกล้องนะครับ ญาติพี่น้อง โอ้ภายในก็สวยครับ โอ้ เสียงนี่ยังโหดครับ โอ้ ปืด โอ้ โอ้ ทอเอสครับทอเอส โอ้ยกระบอกแกนใหญ่ครับ โอ้ สี่ตันแกนใหญ่ครับท่านผู้ชม ดูนี่ แกนจะนาบ อ่าเดี๋ยวมาดูภายในครับ โอ้ ก็โอเคครับสวย
ร้าน
สวยสวย
พี่พี่กินไทยราชการไทย ที่หลักการที่เรายุ่งหรอก เหนื่อยตีก็พ่อคนเลย
โอ้ได้นั่งคันใหม่แล้วครับ โอ้มีนี่ด้วยครับ มีถังดับเพลิงด้วย เสียงไพเราะเลยครับ เดี๋ยวพาชมเครื่องครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ มาชมรถใหม่นะครับ
น้องบอยอะไรกักตัวอยู่
โอ้ครับผม อ่ะนึกบานเลยเจ๊ ลุงพรนะมากับลุงพรครับวันนี้
เออดารายก
ดาราประจำช่องครับ เก้าแสนสี่ครับ อู่สงวนศักดิ์ อืม เสียกล้อง
เยี่ยมสะอาด
เสียกล้องพามาจัดอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้ความทน
สวยจัดนะครับเครื่อง
อุดเออเลยก็เก็บวัวมาเก็บซินหมดเลย
อืม
ฟิตโอ้ยทำไมหมดเลยครับ
โอ้นี่ หัวก็เดิมๆ
เก็บไอ้เต็มเต็มก็ได้รีวิวดู
โอ้ ไปดูฟังลุงพรหน่อย
โอ้ความจะหนักเลย
เออฟังง่าย
โอ้ ปั๊มใหญ่ปั๊มใหญ่ เครื่องสวยครับเก่านอกอันนี้คันซีนอกเนาะ
แห้ง แห้ง
ชื่อกล้องครับคันซีนอกนะครับ
แห้งกริบแห้งกริบ แห้งกริบ
อืม
เลย สงุดสงุดเลยครับ
เจ๋วเลยเก่านอก
นี่ มันได้เฉยตรงนี้
นี่ดูหูช้างนี่ ช้างคู่ แจ๋วเลยหูช้างคู่ โอ้วันนี้อากาศร้อนมาก นี่ครับอู่สงวนศักดิ์ครับ โอ้นี่ นี่เบอร์โทรครับ ตามนี้เลย หก เอช อี หนึ่ง ร้อยเก้าสิบห้านะครับ
เคลือบช่วงล่างให้หนามากเลยดู
เคลือบหนามากเลยสุดยอดเลยครับ
นี่ครับ กันสนิม
กันสนิมได้อย่างดี
ยอดสุดยอดปจง
ยังฝืดอยู่ กล้องนี้ไปเอาด้วยเหรอ
ครับ
ไปรับรถมาเลย
ครับ
ยะ
รับ เอารถสไลด์มาส่งครับ
เออ เสียกล้องไปด้วยนะครับ เสียกล้องพาไปซื้อใช่ไหม
ซื้อไปซื้อครับญาติพี่น้อง
โอ้ ญาติพี่น้องกัน
ได้ได้ข่าวว่าคุณขับรถสไลด์สาวสวย
สาวสวย
โอ้
เดี๋ยว
<laughs> คนขับรถสไลด์สาวสวยครับเสียกล้องนี่ไม่พลาดเลย
ไม่น่าเลยไปรับเองเลยเนาะ
<laughs> ลุงพลอยากไปครับ ไม่ได้ไป โอ้นี่ จัดเงินสดมาเลยเนาะ
จัดเงินสดนะครับ
โอ้
เนี่ยเนี่ยสิบสิบสิบสี่ที่มีเซลยิงดาว
ทำมาสี่เดือนนะคันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ไปจอง้มา
สี่เดือนโอ ไปจองมาสี่เดือนนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่ครับผมชอบกระบอกดำนะครับดูแกนนี่โคตรใหญ่เลยครับ โอ้นี่มีซับเหล็กด้วยเออนี่ ซับใน นี่ครับ
นี่นี่
มีซับตัวนี้ด้วย
นี่นี่ หนาปึ๊ก
โอ้ มีเหล็กหนาเลยครับท่านผู้ชมดูเอานะครับ ตัวนี้มีซับนะครับดูแกนครับนี่ โอ้ แกนใหญ่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว วันนี้ ของแต่งล่ะ
ของแต่ง
เสียกล้อง
เดิมๆนี่แหละครับ สไตล์อูเลยครับ
อ๋อ ของแต่งซื้อเอาเอง
ครับเดียว
<laughs> เอาของแต่งซื้อเอาเองครับมีแถมนี่ราวเลดมาแค่นั้นครับ ของแต่งซื้อเอา มีแถมกระจก หลังเตา
ไฟ
นาซาหลังเตา
ไฟ แอล อี ดี ด้วย
แอล อี ดี โอ้
เสียงเรียน
แข็งแรงครับคันนี้ นี่ครับ โอ้แถมไฟ แอล อี ดี กระจกนาซาหลังเต่า โอ้โหดีดดีมากครับ <laughs> ดีดลุงพรครับลุงพรน้ำหนักเบาครับ
นี่เธอเพื่อด่าทุนภูมิร้อยมัว
โอ้ อืม เบาะสีดำครับ วี ไอ พี เลย โอ้นี่ ก็จะมีโลโก้อูสงวนศักดิ์ครับ
พวงมาลัยสวยด้วยนะ
โอ้นี่โอ้ พวงมาลัยครับดูพวงมาลัย
พวงมาลัยสวย
โอ้น่าจะหลายใบอยู่ครับพวงมาลัย
หน้านุกี
อ้าวล็อกไว้คืนลุงพร
ที่ล็อกได้เอ็งเด้งแต่ร็อกกี
เดี๋ยวจะมาชมโดรนมั่ง
อ๋อ
เฮ้ยน้ำมันเต็มถังไหมเสียกล้อง
น้ำมันเติมมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ขับได้อยู่
มีช้างคู่ด้วย
วันนี้เยอะ
อันนี้กระบะนี่พื้นกี่มิลเสียกล้อง
ห้ามิลครับ
โว้
ครึ่งเซน
โห พื้นห้ามิลครับท่านผู้ชม กระบอกใหญ่
ครึ่งเซนไหม
โอ้
โอ้เบอร์ปัน
ใช้ได้เลยโอ้เอาลุงพรดูเอา ดูดิ
โอ้ให้ร่อนแบบใหม่
แบบใหม่ครับลอน
หืม จากเงิน
<laughs>
กบนุบัตรเยอะนะ
อันนี้เจ้าของชื่ออะไรเสียกล้อง
เจ้าของชื่อไอ้ พี่สาวกับพี่เอส ครับลูกพี่ลูกน้องนี่
อ๋อ โอ้ เจ เอส ชื่อ พี เอส อาลุงพรเอาลงแล้วครับ โอ้ชอบกระบอก โอ้กระบอกใหญ่มากครับท่านผู้ชม โอ้ แจ๋วเลย
นะเดี๋ยวผมปรับผมให้ท่านผู้ชมเบื่อ
พอหอมปากหอมคอนะครับ นานเดี๋ยวเบื่อลุงพล กล่าวไว้ครับ <laughs> เอาคันนี้ สนใจก็ติดต่ออู่สงวนศักดิ์นะครับ ต่อใหม่ได้เลยถ้าอยากได้แบบนี้
มาดู
ก็อยู่ที่เท่าไหร่เก้าทุกวันนี้เขาขึ้นเป็นเก้าแสนแปดแล้วเนาะ
เก้าแสนแปดครับ
อ่าต่อรองเอานะครับสำหรับคันนี้ก็ต่อได้อยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับ เก้าสิบสี่
แล้วแต่ช่วงเล็กถูกเล็ก
อ่าแล้วแต่ช่วงนะครับ
เล็กแพงก็ต่อยาก
ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม